อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็แกะอ่าพัสดุมานะครับ อืม นะ ก็จะเป็นเจ้า เอส สิบสอง Pro นะครับผม Letshuoer นะฮะ เอส สิบสอง Pro เป็นหูฟัง in ear อ่า นะเออ แกะสดๆร้อนๆเลย ก็เดี๋ยวจะแกะไปพร้อมๆกันนะฮะ อืม ก็ขอ นี้ก่อนละกัน โห แพ็คมาดีนะ แพ็คมาดี แต่คนแกะนี่ไม่ไอ <laughs> แต่คนแกะนี่คือแบบ อื้อหือพยายามมาก อ่ะ นี่ โอเค อาจจะ ประมาณนี้ โอเค อาจจะแกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ มาละ โอเค ขออนุญาตนะฮะ ผมขอปรับแสงก่อน อ่ะ ก็ นี่ เอส สิบสอง Pro นะครับ อ่า ซึ่งแกะก็ ถามว่าแกะไง เล็บแกะ มีรูอะไรให้แกะหรือเปล่า ผมอาจจะ ต้องใช้ เอ่อ อืม จะพยายามลองแกะก่อนนะ เอ่อ ตอนนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนมาตรงนี้กว่า ไหม มันน่าจะเสียงเบาขึ้น นะ หวังว่า อ๋อ อันนี้ก็ด้านข้าง อันนี้ด้านหลังฮะ เป็นสเปคนะครับ อืม น่าจะแกะจากตรงนี้ได้นะ ซีลมันน่าจะ อ่อนหรือเปล่า เออ ดูทรงไม่น่าอ่อน อือหือ แข็ง แข็งมาก เออ จะมีช่องไหมเนาะ ช่อง อืม โอเค อืม คิดว่าน่าจะ อืม มา มาแกะได้นิดนึงอะ Let's go โอเค อ่ะ อืม ก็เหมือนจะเป็นแม่เหล็กใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ มันต้องแกะ แล้วก็ ต้องเขย่าให้มันหลุด อ่ะ ประมาณนี้ ดึงออก ฮันแน่ นะ นี่กล่อง นี่ก็ Let's be real ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค เปิดฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ โอเค เทคกลับด้าน คู่มือ เดี๋ยวผมจะรีวิวไวๆเลยนะ เพราะว่าแบตผมก็ใกล้หมดแล้ว ผมจะแค่ unbox แล้วกันนะ โอ้โห คือดู นี่ โชว์แสง เงาวิ่งวับ หูฟัง มีหูฟังแน่นอน แต่ว่าแกะไง เราสามารถยัดนิ้วไปได้เลย เพราะมันเป็นโฟมเนาะ อันนี้ก็จุกหูฟังโฟมนะฮะ ให้มา สามไซส์ S M L นะ ตรงนี้ก็ หูฟัง มีอะไรบ้าง มีเหมือนใบประกันอะไรปะ แล้วก็น่าจะใบแบบ ไอของของแท้อะไรเงี้ย คือแบบ อืม น่าจะมาตรฐานของเขาเนาะ อันนี้ก็ใบอะไรล่ะ คู่มือเหรอ แล้วเมื่อกี้คืออะไร อ่ะ อันนี้กล่องเก็บเขาแถมมาให้นะ เป็นกล่องที่โอเคอยู่นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เป็นโฟมล้วนๆ แบบ อืม เนี่ย โอเค ในนี้จะแถมสายนะ เป็นสายสต็อก สายสต็อก แล้วก็แถมจุกหูฟังเพิ่ม อืม แล้วก็จะมีหัวแปลง หัวแปลง อ่า สองจุดห้า สามจุดห้า แล้วก็ สี่จุดสี่ ไม่รู้ balance ไหม แต่ว่า เออ มันน่าจะ balance แหละ เพราะว่าถ้าเป็น single end สามจุดห้า หรือว่า สองจุดห้า มันมันเป็น single end เนาะ อันนี้มันแบบ single end มัน unbalance อะ แต่ว่าถ้าเป็น สี่จุดสี่ อันเนี้ย น่าจะดีเลย ก็สายเขาก็ให้มาประมาณนี้อะ โคตรเท่อะ แต่ว่าสายแข็งมากอะ แล้วก็เหมือนจะให้จุก จุกกว้างกับจุกแคบ ถ้าถ้าตามมาตรฐานมันต้องให้แบบนี้ <laughs> มีอันนี้ด้วยกันชื้น อ่า อันนี้น่าจะเป็นจุก น่าจะใช้จุกเบสหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้จุกแบบไหนมาบ้าง แต่ว่าดูจากลักษณะผมคิดว่าอันนี้น่าจะตัวเบส จุกจุกแบบแคบอะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นจุกกว้างแหละ อ่อนกว่าด้วย อันนี้แกนแข็งกว่า อืม ส่วนใหญ่ถ้าผมใช้ก็น่าจะใช้เป็นอันนี้แหละ เพราะว่ามันโอเคสุดแล้ว มาดูหูฟังสักเล็กน้อยนะฮะ ก่อนที่จะจบรีวิว เฮ้ย หูฟัง โอ้ เล็กมาก เล็กกว่าที่คิดมาก เล็ก เล็กกว่าที่คิดมาก นี่ เดี๋ยว นี่ครับ อันนี้มีสกรีนคำว่า